หนูมีแฟนหรือยังเนี่ย
ไม่มี
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ คือไม่มีคนมาจีบเลยแบบงงมากอะ
ก็นั่งอยู่ตรงนี้ไง
เอ้ยก็ ไม่เชื่อ contour หน้าก่อน เขาพี่รู้ปะคือแบบเพื่อนเราอะที่เป็นผู้ชายอะเขาบอกว่าแบบ คนที่แบบเจ้าชู้อะมันจะชอบแบบยิ้มไปด้วยพูดไปด้วย <laughs> พูดจริง
ใครบอก
เพื่อนเราเป็นผู้ชายแล้วเขาแบบเขาบอกว่าแบบพวกเจ้าชู้มันชอบแบบพูดไปด้วยยิ้มไปด้วยแล้วพี่อยากเป็นนะ
เขาบอกอะไร พี่ไม่ได้เป็น
ไม่ใช่อ่ะพี่เกียร์พี่ยิ้มไปพูดไปอ่ะ
ปกติพี่เป็นคนไม่ชอบยิ้มอยู่แล้ว
จริงเหรอแต่เราชอบคนยิ้มเก่ง
<laughs>
บ้า อุ้ยขอโทษหมายถึงไอ้บ้า
แป๊บนึงนะมีโทรศัพท์เข้ามาหาพี่
โอเค
หรอ
พะแนงมาดู
หรอ ฮัลโหล
ฮัลโหล คุยกับใคร
แฟนพี่เหรอ
ไม่ใช่ ไหนวะ ฮัลโหล มีไร
มีเลย
ว่าไงไอ้บ่าวโทรมาอะไรวะ
ฮัลโหล
ครับ
คุยกับใคร
คุยกับ
เมียตามนะ
มีอาการอะไร
เมียตามนะ
อะไร
เมียดู live อยู่นะ
อะไรวะ ไม่มีอะไรพี่ให้ดูอ่ะพี่จะโกหกทำไมขนาดชื่อจริงตั้งแต่ตอนแรกพี่ยังไม่เคยโกหก
ผู้หญิงผู้ชาย
ดู ดู
อายาย
อะไรวะ
ไรวะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลทีม
ครับ
มาเลี้ยงลูกมาเลี้ยงลูกปู่เลี้ยงให้ไว้ไม่ไหวแล้วมาเลี้ยงลูกทีมมาเลี้ยง
อ้าวมีลูกแล้วเหรอ ไอ้ไรวะ
ไม่